ลงไปเลย ไข่ข้นค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า โคเลจ้า เมนูนี้คือเมนูข้าวไข่ข้นค่ะ ของเด็กหญิงสิยาพรน้องมะลิค่ะ โคเลโคเลโคเล โคเลโคเลค่ะ ข้าวไข่ข้นปูอัดค่ะ เสร็จแล้วจ้า ใส่จาน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวไข่ข้นปูอัด น้องมะลิจ้า ตามด้วยซอสจ้า นี่
หอม อร่อยไปกินกันเลยค่ะ
ข้าวอะไรคะ
ข้าวไข่ข้นค่ะ
ปูอัด ของชอบน้องมะลิจ้า
ไปกันค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง